สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเฮอของใหม่นะคะ ซึ่งขวัญได้ลองใช้บ้างแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากจะบอกต่อทุกคนนะคะ ซึ่งมันมีส่วนที่ขวัญซื้อเองแล้วก็ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละตัวกันเลยนะคะ ว่าเครื่องสำอางและสกินแคร์เด็ดๆที่ขวัญแบบเพิ่งซื้อเมื่อในอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วมันโอเคเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตัวแรกนะคะเป็นตัวที่เพิ่งเข้าไทยที่ Sephora นะคะ แล้วขวัญก็ตื่นเต้นมากเนื่องจากว่า primer ของเขาเนี่ยดังมากแล้วก็แบบใช้ดีนะคะ ขวัญก็เลยไปสอยมาตัวหนึ่งนะคะ เป็น Smashbox นะคะ ตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นPhoto Finish Foundation Primer เป็น Oil Free Pore Minimizing ก็คือ มันจะช่วยปกปิดรูขุมขนได้นะคะตัวนี้ ซึ่งขวัญว่า texture มันนะมันเป็นแบบเป็นเนื้อสีม่วงที่ช่วยกระจายแสงได้ดีนะคะ แล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ดีเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมันลื่นแล้วเกลี่ยง่ายแล้วคือแบบผิวมัน smooth มากเลยนะคะ ขวัญก็เลยแบบซอยมานะคะจาก Sephora นะคะ ในราคาประมาณ 600-700 บาทประมาณนี้นะคะ ขวัญว่ามันเป็นอะไรที่คนหน้ามันอ่ะควรจะไปตามนะ มันดีและทุกคนน่าจะได้ลองนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นสกินแคร์ที่ขวัญรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากนะคะ มันเป็นมาสก์หน้าที่ขวัญซื้อมาจาก Sephora เหมือนกันตัวนี้เลย Fresh นะคะ เป็น Umbrian Clay นะคะ ซึ่งขวัญเนี่ยเห็นโฆษณามันในแอปพลิเคชันของ Sephora แล้วก็เลยไปดูแล้วก็เฮ้ยมันน่าสนใจก็เลยไปดูที่เคาน์เตอร์จริงๆของเขานะคะ ตัวนี้มันจะเป็นมาสก์ที่ใช้ได้3แบบก็คือเป็น cleanser ก็ได้ หรือว่าจะเป็นมาสก์ที่มาสก์ทิ้งไว้แบบ 5 นาทีแล้วล้างออก หรือจะใช้แต้มสิวเป็นจุดๆก็ได้นะคะ ซึ่งมันมีคุณสมบัติทำให้ ผิวมันได้รับการดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสะอาด ที่สำคัญคือตอนใช้เป็น cleanser มันผิวมันลื่นมันเนียนมากแล้วมันคุมความมันดีมาก ขวัญว่าคนหน้ามันควรจะไปโดนตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้ผิวรู้สึกแบบสะอาดแล้วสดชื่นขึ้นมากเลย แล้วมันแบบมันดีอะทุกคนไปตามขวัญนะ 980 บาทนะคะ อันนี้ที่ Sephora เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็น cushion นะคะที่ขวัญรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น cushion ที่ทำให้ผิววาว แต่ไม่เหนอะหนาทุกคน คือตลอดชีวิตที่ผ่านมาคือขวัญจะเจอแต่ cushion ที่มันทำให้ผิวดูวาวๆแต่มันเหนอะหนะมันแบบหนึบๆมันไม่สบายผิวนะคะ แต่ว่า cushion อันเนี้ยของ Thefaceshop อะค่ะ มันเป็น CC Long Lasting Cushion นะคะ อันเนี้ยคือมันเป็นเนื้อที่ดีมากอะทุกคนแบบ มันเนื้อมันลื่นมากแล้วมันแบบเนียนแห้งไปกับผิวแล้วผิววาวด้วย คือมันลื่นๆก็จริงแต่ว่ามันไม่เหนอะหนะมันไม่หนึบๆมัน มันไม่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สบายผิวนะคะขวัญก็เลยเฮ้ยชอบมาก แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ คือถ้าซื้อตลับลายดิสนีย์แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นไอตัวในจากเรื่อง Monster Inc. ใช่ปะคือถ้าซื้ออันเนี้ยเขาจะแถมตลับเปล่าที่เป็นลายดิสนีย์เหมือนกันอีกหนึ่งตลับนะคะ ขวัญก็เลยได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตลับนะคะ จะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ ทุกคนก็ไปลองหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Thefaceshop แล้ว 699 บาทนะคะ ดีมากเหมาะกับคนที่ผิวมันผิวผสมผิวแห้งใช้ได้หมดเลย เนื่องจากมันไม่เหนอะหนะนะคะ แต่มันก็ให้ผิวที่ดูวาวใสด้วยนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่ขวัญเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยขวัญไปซื้อมานะคะ จาก Counter 3 นะคะนี่ มันเป็น lip lotion ทุกคนคือตอนแรกขวัญสะดุดตามากว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันคือแบบ essence ทาหน้าหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะคะ มันคือBalancing Clear Lip Lotion นะคะ ซึ่งมันเป็น lip lotion ที่เหมือนกับว่าให้แตะๆบนปาก หลังจากเราอาบน้ำเสร็จหรือก่อนนอนงี้นะคะ ก่อนที่เราจะทาลิปสติกจริง ๆ หรืออะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่าใช้ก่อนแล้วค่อยทาลิปมันก็ได้หรือจะไม่ทาลิปมันก็ได้ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีนะคะ เนื้อมันจะเป็นน้ำใสๆเลยทุกคนแล้วแบบขวดเนี้ย1,700 บาท แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่มีส่วนผสมที่ ขวัญแพ้คือหลังจากที่ขวัญไปทำ patch test มาใช่ไหมคะขวัญก็เลยรู้ว่าขวัญแพ้ส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลี่ยงแต่ตัวนี้คือไม่มีเลยมันเป็นพวก oil ธรรมชาติทั้งนั้นเลยแล้วขวัญแบบว้าวมากแล้วคือใช้แล้วแบบปากมันจะนิ่มๆตึงๆแบบ เรียบไม่ใช่ตึงสิมันจะแบบเนียนเรียบมากขึ้นนะคะก็เลยแบบเอยมันดีทุกคนชอบ ต่อมาเป็นน้ำหอมนะคะเป็นแบบพกพาที่เป็นแบรนด์คนไทยนะคะลองแล้วชอบมากทุกคนคือแบบไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ว่ามันดีมากขวัญชอบ2กลิ่นนี้เป็นพิเศษจริงๆเขามี4กลิ่นนะคะก็จะเป็นน้ำหอมของจากเพจบูโอน่านะคะก็นี่จะเป็นลูซี่นะคะนี่มีเพจของเขาด้วยนะเพจลูซี่คืออันเนี้ยกลิ่น In Bloom Town อ่ะคือมันเหมือนกลิ่น Dior Blooming Bouquet มากๆคือกลิ่นเปิดเหมือนมากเลยนะคะแต่ของ Dior มันจะมีหลายมิติถูกป่ะพอแบบทั้งทิ้งไว้สักพักนึงจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นนึงแต่อันเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนกลิ่นเท่าไหร่มันก็จะเป็นกลิ่นเดิมตั้งแต่แรกจนแบบจนจบนะคะก็คือมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่แบบให้ความสดชื่นแต่ไม่ใช่แบบสดชื่นแบบ fresh นะคะมันจะเหมือนแบบทุ่งดอกไม้ใหญ่ๆแล้วก็รู้สึกแบบเย็นสบายโดยที่มันไม่ได้ใส่พวกแบบมิ้นท์หรือแบบอะไรกลิ่นที่มันแบบเย็นๆอะไรอย่างงี้นะแต่มันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นนะคะเป็นกลิ่นดอกไม้แบบหวานๆเลยคือแต่ไม่หวานแบบวานิลาเนอะปะกลิ่นดอกไม้ที่ขวัญชอบมากนะคะกลิ่นนี้นะ In Bloom Town นะคะส่วนอีกอันหนึ่งนะคะเป็นกลิ่นDaisy Blossom ซึ่งกลิ่นเนี้ยเหมือน Chanel Chance สีชมพูมาก คือกลิ่นที่ขวัญบอกกลิ่นมันกลิ่นเปิดอะคล้ายมาก แต่ว่าพอระหว่างวันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนกลิ่นเหมือนพวก Chance เหมือนพวกแบบ Dior อะไรพวกนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคเลยสำหรับแบรนด์ไทยที่ทำได้ขนาดนี้คือมันเป็นกลิ่นที่ไม่เกลื่อนเลยอะไม่เคยได้กลิ่นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่ทำกลิ่นออกมาได้ระดับเดียวกับเคาน์เตอร์แบรนด์แบบนี้นะคะ ขวัญก็เลยชอบมากเรารู้สึกว่า Amazing อะแล้วคือที่สำคัญมัน 390 บาทเท่านั้นนะคะ น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวขวัญขึ้นราคาให้อีกทีหนึ่งนะ ตัวต่อมานะคะเป็นมาสนะคะ เป็นมาสกระปุกแบบครีมนะคะ นั่นก็คือ มันไม่ใช่ครีมเนี่ยเป็นโคลนนะคะ ขวัญไปซื้อจาก Sephora นะคะ อันนี้เลยนี่ glamglow นะคะ อย่างแรกที่ขวัญตัดสินใจซื้อเลยทันที เพราะว่าเขาบอกว่ามันช่วยดีท็อกผิวที่เหมือนกับว่าเวลาเราใช้ครีมมาเยอะๆเยอะๆจนรู้สึกว่าครีมอะไรใช้ก็ไม่เห็นผลอะอะไรประมาณนั้นนะแล้วมันช่วยดีท็อกซ์พวกสารเคมีออกจากผิวทำให้ผิวรู้สึก fresh ผิวสะอาดมากขึ้นและที่สำคัญคือมันทำความสะอาดผิวหน้าเอาสิ่งสกปรกออกได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็มาสก์ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ล้างออกนะคะมันระหว่างมาสก์เนี่ยมันจะมีอาการแบบคันยิบๆนิดนึงตอนแรกขวัญคิดว่าขวัญแพ้แต่เขาบอกว่าอาการนี้เป็นอาการปกตินะคะ ซึ่งมันทำปฏิกิริยากับผิวนิดหน่อย แต่มันไม่ใช่การแพ้นะคะ ก็เลยชอบมากนะคะมาสก์อันนี้มารู้สึกดีมากอะทุกคน อีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนเป็นตัวที่ขวัญว้าวมากแบบเฮ้ยมันคืออะไรมันคือแบบมันแปลกใหม่สำหรับขวัญมากนะคะ นั่นก็คือนี่เลย Beautypeople นะคะ มันจะเป็นแคปซูล powder นะคะ Multi Eyebrow Tint ซึ่ง มันเป็นที่เขียนคิ้ว คือตอนแรกมันเป็นผงเว้ยทุกคน พอมันเป็นผงพอเราปาดลงไปมันกลายเป็นน้ำเปียกๆอะแล้วมันยิ่งทำให้ผงเนี่ยมันติดทนลงบนคิ้วเรามากๆ แต่ที่ขวัญไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือแปรงมันนะคะ มันจะหัวมันจะแบนๆหน่อย ซึ่งขวัญรู้สึกว่าหัวแปรงมันอะมันใช้ยากนะคะ มันมีทั้งหมด6สีมั้งแต่ขวัญหยิบมาได้4สีนะคะ อีก2สีไปไหนไม่รู้ นะคะ6สีทั้งหมด แล้วมันแบบพอดีมาก มันครอบคลุมทุกเฉดสีผมเลยนะคะ อย่างสีดำอันเนี้ย มันไม่ใช่ดำเขียวอะทุกคน มันเป็นดำเทา มันเป็นดำแบบดำอะไม่มีความเขียวเลย ซึ่งมันโอเคมาก มันไม่เหมือนตะไคร่น้ำเกาะผมนะคะ คือที่ขวัญบอกก็คือมันทาผมได้ด้วยนะ แบบตรงหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือทาได้นะคะ มีสีส้มน้ำตาลแดงน้ำตาล สีแดงน้ำตาล คือแบบดีมากสำหรับคนทำผมสีแดงๆนะคะ ก็เลยชอบมากนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเห่อของหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเหมือนคลิปเห่อและคลิป review รวมกันนะคะ ก็คือของพวกนี้ขวัญซื้อมาเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาด้วยส่วนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ แล้วก็เลยเอามาบอกต่อทุกคนนะคะสำหรับคนที่สภาพผิวเหมือนขวัญนะคะ ก็ทุกอย่างนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็พวกราคาสถานที่ซื้อไปลองดูในข้างใต้นี้นะคะ description box ของวิดีโออันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ